เตรียมพร้อมแล้ว พร้อมเสมอ
200ก็ได้ เรามาถึง
ตายแล้วป่ะนี่
สายแล้วค่ะ <laughs> เรามาถึง
เดี๋ยวเอา
ที่ไหนนี่ <laughs> ตกภูสอยดาว
น้ำตกภูสอยดาว
แล้วนะคะกำลังจะเดินแล้วนะ
ต้องกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
<laughs>
<laughs> เราต้องไปกินก่อนข้างแรกหน่อย
ไปกัน
โอ้โหเลยหนูเห็นใหญ่ ลูกไปเลย แต่ว่าไม่มี เราจะใช้ครั้งเดียวแล้วมันก็กินไปเลย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินกันแล้วนะคะ
ข้าวเหนียวไข่อบ
ถ่ายภาพนิ่ง กำลังจะไปแล้วนะคะ เวลาเท่าไหร่คะ
เวลาเท่าไหร่นะ5 9:25
9:25 นาทีนะคะ มาดูกันว่า
ใช้เวลา เราจะถึงกี่โมง
เราจะถึงกันกี่โมงนะ
ใช้เวลาออกเดินทาง ปกติเราเดินออกเราจะออกอยู่ที่2 โมง
โอเคไป let's go นี่คือที่ไหนนะคะนี่
เนินสองยา
เนินสองญาติ เพิ่งถึงเนินสองญาตินะคะ
นะคะ
ไปกันไหม นี่ค่ะ
เราจะไปให้ถึงเนินมรณะนะคะ
โอเค ไปกัน Let's go ไป
ไป
ไปค่ะไป
หัวหน้าทีมผู้จัดการพปล หัวหน้าทีมผู้จัดการพปล
ไปแล้วนะ ไป Let's go. ลานกลางเต็นท์ 5.5 กิโล
ให้น้องเขาไปก่อน เดี๋ยวนี่แทงตาเขา
น้องไปก่อน
เดี๋ยวนี่แทง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลาน
เดี๋ยวนี่แทง
ลานสวน5 กิโล ไป
เมื่อกี้นี่ที่เราผ่านมาคือเนินสูงญาติ ต่อไปนี่จะเป็นเนินปราบเสียง
ต่อไปเป็นเพื่อน เราไม่ถึงญาติแล้ว
เมื่อกี้นี่สูงญาติเนี่ย
นี่ ค่ะเนินปราบเซียน
อันนี้จะเป็นเนินปราบเสียงขนาดสูงญาติแล้วที่
มานั่งตรงนี้เลยค่ะเนินปราบเซียน
พร้อมแพม
เหลืออยู่2 คนค่ะคนหนึ่งหาย
คนหนึ่งอ่ะคนหนึ่งส่งญาติแล้วกลับแล้ว
ไปแล้ว
ส่งญาติแล้วกลับแล้ว
ตอนนี้ เนินปราบเซียนนะคะ
เราจะขึ้นเนินปราบเซียน
ระดับความสูง
780
เมตร
เหนือระดับน้ำทะเล
โอ้ว้าว เป็นอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนู้น
โบกมือย้อยๆหน่อย
โบกมือย้อยๆบอกหน่อยจะไปชายแดน ไปกันต่อ
เดี๋ยวรอ
เรามาถึงไหนคะ
เนินอะไรก็ไม่รู้ เนินอะไรนี่ปอม
ลานสวนภูสอยดาวอีก3 กิโลนะคะ
เนินอะไรตรงนี้
ไม่รู้มันยังไม่ถึง
มันยังไม่ถึงเนาะมันเป็นที่พักเฉยๆมันยังไม่ถึง
3.5 นะคะ
ข้างหน้ามันน่าจะเป็นเนินเกาะๆเนาะ
เราเดินทางมาแล้วกี่ชั่วโมงคะเนี่ย
ตอนนี้บอกให้เขามา9
2 ชั่วโมง
โมง 10 11 12 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงพอดี3
3 ชั่วโมงพอดี
ค่ะเพราะว่าเราเดิน3 โมง 25
ชั่วโมงพอดี
ตอนนี้เที่ยง 25
3 ชั่วโมงถึงครึ่งทางอีก3 ชั่วโมงเราก็ถึงที่พัก
ไม่เกิน1 ชั่วโมงเราก็ถึงค่ะ
ไม่
อีกสัก5 ชั่วโมง โอเค
อีก3 ชั่วโมง
ไป ไปกันต่อ ตอนนี้เรา
ดมยา
ตอนนี้ถึงไหนคะ
เนินป่า
เนินป่าก่อ
ไม่มีเสียง
ระดับความสูง
850 เมตร
850 เมตร
โดยดีว่ะ ดี มีแบบเหยียบหินแล้วไม่ลื่นเลยอะ
ดมยา
เนินป่าก่อ
รอบหน้ารอบหน้า แต่ซื้อเผื่อไส้ไว้แค่ไส้เดียวพอนะดูดวงกู
มาเด้อพอมแพม
เมื่อกี้เนินปรับเซียนยาวมาก
ไม่ต้องเอา พอดีตีนนะ
ยาวแล้วก็
ตอนนี้เวลา
มันไม่กัดไม่กัดเลยนะใครว่ามันฆ่าสัตว์อะแต่มันไม่กัดข้าเลย
อีก10 นาที บ่าย 2:15
บ่าย 2:15 นาที
แสดงว่าเขากับ 10 11 12 13 14 5 ชั่วโมง
เดินมา 5 ชั่วโมงแล้วนะคะ
อีก10นาที5 ชั่วโมง อีก2 ชั่วโมงเราก็ถึง
อีกชั่วโมง
เพราะเราอยู่ 7 ชั่วโมงเราก็ถึง
ชั่วโมงนึงถึง
อีกชั่วโมงนึง <laughs> นุ่นถามคนนู้นก่อน <laughs> อีกชั่วโมงถึงคนนู้นเหรอ น่าจะไม่ถึงหรอกเพราะว่าแค่เขาอยู่นั่นเมื่อไหร่ก็ชั่วโมงหนึ่งนะ อีก2 ชั่วโมง อันนี้ให้เนินละ30 นาที อีกแล้วเหรอ นั่ง
นี่อะไรคะ
โอ้ยน้ำไหลออกมาเลยเธอ
1,150 เมตร
ของสดอ่ะ
มาพร้อมแพม
ละลายหมดแล้ว เย็น
บูด
เอ้ย อันนี้เดี๋ยวไปทำซุปกันหมด
พวกกูมีต้มยำด้วยนะเว้ยต้มยำทะเลน้ำข้น
ให้อยู่ตรงกลางเร็ว
นี่ให้อยู่ตรงเนี้ย
ไปข้างหลัง
คิวกิน
ให้อยู่ตรงนี้
แล้วก็มรณะข้างหน้านี่ไม่ใช่เหรอ
เออ
หน่อยนึง
ไปถึงไหนแล้วคะเนี่ย
500 เมตรมาถึงมรณะ
เออ 500
ถึง
เนินเสือ
เมตร
ไหนคะ
โค
มาแล้วนะ
แต่นั้นก็ปี๊ดเลยปี๊ดขึ้นไปแล้ว
เนิน
ก็ 500 เมตรเหมือนกันถึงลานสน
เสือ
คิดว่าเราเดินเขาหลวง
เสือโกกเนินเสือโกก
ไม่ถึงอะไรนะ
1,150 เมตรนะคะ
ถึงลานกลางเต็นท์
ลานเอ้ยถึงลานสนก่อนแล้วก็
น่าจะเนิน
ถึงป้าย
เกือบสุดท้ายก่อนจะถึงเนินมรณะใช่ไหมคะ
ถึงป้ายแล้วก็อีก500 เมตรถึงลานกางเต็นท์
เนินสุดท้ายก่อนถึงเนินมรณะ
เอาง่ายๆรวมๆ 1 กิโลครึ่งอะ
โอเค
เดินอีกนิดก็จะถึงเนินมรณะ
ไม่มันขึ้นอีกโลครึ่งนะตรงเลยมานะรวม
นิดหนึ่งเนาะ
แต่ก็เดินอีกประมาณเกือบ2 ชั่วโมงถึงจะถึง
ไปถึงนู่น จากนี้ไปก็ 2 โล
เฮ้ย 30 นาที
ป้ายมันอยู่เนี้ยมันหายไปแล้ว
ลานสน
เอาจริงๆนะเหมือนกูเคยเห็น
แล้ว 30 นาที
โอเค
ป้าย
ตะคริวกินอีกแล้วนี่
3 โลตั้งนานมา
โอเค
30 นาที
แล้วนะ
ตั้งแต่กินข้าวก็ 3โลอะ
เลย30 นาทีแล้วมรณะ
มันวัดอย่างไร
ไปกัน
ไปยังไง
เนาะ
ตะคริวกิน
กินอีกแล้ว
กินอีกแล้ว
กินบ่อยแฮะ
ก็เดินจากน้ำตกอะ
เดี๋ยวทุบให้เลยมา
มาถึง ส่งญาติโลเดียวอะ
ทุบ
ซื้อมาซื้อมา
เออไม่ใช่เสือโคร่งอะโลเดียวอะ
มาตรงนี้
ค่อยๆเดินไป
เราก็เดินนี่แหละแต่ว่ามันก็กิน
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้ลงมาตามนะ
ไม่มันส่งญาติที่เรานั่ง
มันปวดไง
ขึ้นเนินชันมาถึงแล้ว
ไม่ใช่เลยหรอกเพราะว่ากระเป๋าเราไม่มีใครไปรับ
ใครมา
เขาก็จะรู้ว่าเรายังไม่ถึง
ได้ <laughs>
ถ่ายภาพด้วย
ตรงนั้นนะคะที่เราจะไปเห็นไหมคะ
ยอดนู้นละค่ะ
อืม
นิดเดียว <laughs> ไป
ไปเลยเหรอ
ขาลอย
เนินมรณะ
ปลาเลยบอก
ไป
ปลา
ขอแรกค่ะ
ถ่ายวิวให้
ปลาจนแอร์ละแน่นะ
ถ่ายวิวให้
ตอนนี้ใกล้จะถึงเนินมรณะแล้วนะคะ ตรงนี้เป็น เนินเสือโคร่งนะคะ เนินเสือโคร่งนะคะ ดูมุมสูงนะคะ เห็นไหมเอ่ย เอาแบบ3 เมตรไปเลย 3 เมตร เห็นไหม เนินเสือโคร่ง มีเสียงด้วย ยืนรอพี่แป๊บนึง ไปตรงนี้กันค่ะ อันนี้คือ
อีก 1.5 กิโล
มา
มาไหม มา
มองขึ้นไปแล้วท้อ มองขึ้นไปแล้วท้อแท้นะ
1,410 เมตร <laughs> เนินโบรุณะ <laughs> ไปค่ะ อีก 1.5 กิโล นะคะ
เรามาแล้ว6 กิโลนะ
เรามาแล้ว6 กิโลนะคะ ไป
ไปดิ ล้างเอง
มันจะรั้ง
ล้างหุ่นกูพอ
มันจะรั้งทำไม
เดินเลยค่ะ
อ่ะ ดูมุมสูงซะหน่อยนะคะ สวยๆงามๆ ว้าว ว้าว
ขามเนินมรณะตอนหาโมงแรงนี่ สิใส่เดี๋ยวเลย
5 โมงเย็นนะคะตอนนี้
5 โมงเย็น 5 โมงตรง
5 โมงเย็น ออกเดินตั้งแต่ 9:25 ตอนนี้ 9:17 นาฬิกา
คือน้องปอม น้องปอมพันโพอยู่ รอน้องปอมก่อน ยังไม่โผล่มา
ถ้าไม่ออกกำลังกายไม่ต้องมานะคะ ทุกคน
หนักกว่าภูกระดึงไหม พี่ว่าหนักกว่าเยอะนะ
1 ภู 10 ภูกระดึงไม่เท่า1ภูสอยดาวนะคะ
พี่ว่านัก
ไม่มีแตงโมกินด้วยนะ มี
ผมว่าออกมาดิ
แต่หิน เป็นไงคะ วิวข้างบน เดี๋ยว มาถ่ายรูปตรงนี้รอนะคะ โอ้ โห ตรงนี้ไม่เนินมากมันแบบไปง่ายๆตรงเนี้ย ลานสนภูสอยดาว เราใกล้จะถึงที่หมายแล้ว หลังจากเราเดินมา เป็นเวลา
เอ้า ว่าอันนี้ได้หาหน้าที่เลยนี่
9 ชั่วโมงเหรอคะ
2 3 4 78 9 ชั่วโมงเต็มๆเลยน้องติ๊ก
9 ชั่วโมง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย18:25
อ๋อ
ตามเวลาเดินเลย9 ชั่วโมงเต็ม
9 ชั่วโมง
แต่ว่าให้มันถึงลานสนดีเด้
ไม่ถึง
ตอนนี้9 ชั่วโมงเต็มเลย มันถึงลานสนดี น่าจะเดินลานสนอีกประมาณครึ่งชั่วโมง อาจจะไปถึงเพราะว่าพร้อมสิแลน
มีแรงแรงเบื่อปวดเอว
ลานสอยดาว
แต่ว่าคนบ่หลาย
อีก500 เมตร
มามามา
เย้
ทอมทอม
มาเร็ว
ไม่ไหว
สู้สู้
ไหวสิ
ทอมทอมสู้ตาย
ไม่ไหว
ไหว ถึงแล้วนี่ ทำไมจะไม่ไหวล่ะ
ไม่สู้แล้ว
ไป อีก500 เมตรเอง ไปต่อค่ะ ดูหมอกนะคะ ตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว ว้าวเย็นมาก ดูไอหมอกค่ะทุกคน เมืองสวรรค์ชัดๆนี่ นี่ไงฮะ ตรงนี้เอง
น่าจะเป็น
ไปดิค่ะไป
น่าจะเป็นกันยาเนาะ เพราะมันจะเยอะเนาะ โอ้ยสีมันสวยงามจังสีมันยาว
ถึงแล้วนะคะลานสน แต่มันมองไม่เห็นแล้วเพราะว่ามันมืด
จริงๆด้วยมันหกจริงๆด้วย
มันมืดแล้วค่ะ
มันบางแล้วหมดแล้ว
หก นะคะแต่มัน ไม่มีแล้วเพราะมันค่ำแล้ว
มันนอน
ใช่มันนอนแล้ว
คำ มันหกแล้ว
นอนแล้วค่ะ เราต้องไป
ซึ่งแล้วมือถ้าต้องตื่นถ้าต้องมาเดินตอนสายๆเนาะ
กางเต็นท์ก่อน เพราะพรุ่งนี้เราต้อง
เราต้องลงช้า
ตื่นมาดูตอนสายๆถึงจะเห็นนะคะ ตอนนี้เรามามันมืดค่ะ มันมืดแล้ว9 ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมคะ ที่เราเดินมา
อุ้ยเย็นเด้อว่าสิอาบน้ำเย็นๆนี่หนาวเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ย <laughs> หนาวแล้วเด้อค่ะ <laughs> เออตาสิสาผมบ่สาหัวมันเด้อ <laughs> สิหนาวปานนี้
ลานสนภูสอยดาวนะคะ อีกประมาณ500 เมตรก็ถึงที่กางเต็นท์นะคะ
วินาทีเดียวเที่ยวสองแผ่นดิน <laughs>